British Open ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในวันพฤหัสบดีนี้แล้วครับต่อกันที่ความเคลื่อนไหววงการจักรยานกันบ้างครับตอนนี้ตูร์เดอฟรองซ์นั้นก็หยุดพักไปหนึ่งวันครับแต่ก็มีข่าวไม่ค่อยดีออกมาครับโดยเฉพาะเป็นนักปั่นชาวรัสเซียของทีมคาทูชาครับนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์โคลอฟเนฟล่าสุดก็ถูกตรวจพบสารกระตุ้นและต้องออกจากการแข่งขันเรียบร้อยแล้วครับ เกิดเรื่องอื้อฉาวในวงการจักรยานโลกอีกแล้วครับเมื่อทางด้านสหภาพจักรยานนานาชาติหรือว่า ยู ซี ไอ ออกแถลงการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ามีตัวอย่างปัสสาวะของอเล็กซานเดอร์โคลอฟเนฟครับนักปั่นชาวรัสเซียของทีมคาทูชาและปรากฏว่าก็มีสารประเภทไฮโดรโคโรไทอาไซด์ซึ่งเป็นสารกระตุ้นต้องห้ามอยู่ในปัสสาวะของโคลอฟเนฟด้วยล่าสุดนั้นโคลอฟเนฟของทีมคาทูชาก็ต้องออกจากการแข่งขันเรียบร้อยครับหลังจากที่ไม่ผ่านการตรวจโดปโดยสถานการณ์ล่าสุดของโคลอฟเนฟกำลังรั้งอันดับ หกสิบเก้า บนเวลารวมของศึกตูร์เดอฟรองซ์หลังจบ เก้า stage โดยตามหลังโทมัสเบิร์กเลอร์ผู้นำเวลารวมอยู่ ยี่สิบสอง นาทีกับ สิบห้า วินาทีครับแต่ว่าโคลอฟเนฟท้ายที่สุดก็แข่งขันต่อไม่ได้เพราะว่าตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านนั่นเองครับ มาต่อที่วงการฟุตบอลกันบ้างครับไปดูความเคลื่อนไหวของศึกโคปาอเมริกาซึ่งในเช้าวันนี้ตามเวลาในบ้านเราครับอาร์เจนตินาเจ้าภาพก็จะเตะกับคอสตาริกาซึ่งกุนซือเซคิโอบาติสตาของทีมฟ้าขาวนั้นก็ยังมั่นใจกับขุมกำลังนักเตะชุดเดิมครับ เซคิโอบาติสตากุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาชุดทำศึกโคปาอเมริกา สองพันสิบ ที่บ้านของตัวเองครับก็ออกมายืนยันว่ายังคงจะใช้ผู้เล่นชุดเดียวกับสองนัดแรกถึงแม้ว่าทีมฟ้าขาวนั้นยังฟอร์มฝืดครับเสมอกับโบลิเวียหนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดที่สองก็ทำได้เพียงเสมอกับโคลอมเบียศูนย์ต่อศูนย์ต้องลุ้นหนักในเกมพบกับ
Nosotros hablamos en esta semana, dijimos que cuatro finales,
คอสตาริกาในช่วงเช้า วันนี้ตามเวลาในบ้านเราครับบาติสต้าบอกว่าเขายังมั่นใจกับนักเตะชุดเดิมในสองนัดแรกครับและ
nosotros pasamos final. Pero este, muy bien,
เขาก็พยายาม กระตุ้นลูกทีมทุกคนว่า
bien con el equipo después del partido con Colombia que tuvimos, este,
ขอให้ เล่นแบบนัดชิงชนะเลิศทุกนัดนับ จากนี้ครับเพื่อเป็นการให้นักเตะฟ้าขาวนั้น
bien, estoy, estoy satisfecho, estoy contento porque
มีแรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นครับโดยแกมรุกของอาร์เจนตินานัดที่พบกับคอสตาริกาในเช้าวันนี้ก็ยังนำโดยลิโอเนลเมสซี่และก็ทางด้านคาร์ลอสเตเบสอยู่เหมือนเดิมครับส่วนทางด้านเซอร์คิโออากุเอโรอาจจะลงสอดแทรกอิเซเกลลาเวสซี่ในเกมรุกทางด้านฝั่งขวาก็เป็นได้ครับสำหรับสถานการณ์ในกลุ่ม
el equipo está.
เอ นั้นโคลอมเบียคว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแน่นอนแล้วครับปล่อยให้คอสตาริกาอาร์เจนตินานั้นต้องแย่งกันเข้ารอบเป็นที่สองขณะที่อาร์เจนตินานั้นก็มีโอกาสเหมือนกันครับที่จะตกเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดแต่ก็ต้องดูผลการแข่งขันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนครับ พูดถึงอาร์เจนตินาแล้วไปต่อกันที่ทีมคู่ปรับตลอดกาลของทีมฟ้าขาวนั่นก็คือบราซิลครับ โดยลูซิโอกัปตันทีมแซมบ้าบราซิลนั้นก็ออกมายอมรับว่าทุกคนในทีมนั้นไม่มีใครพอใจกับผลงาน สอง นัดแรกของทีมแซมบ้าเช่นกันครับ เพราะว่าบราซิลนั้นทำได้เพียงเสมอกับเวเนซุเอลา ศูนย์ต่อศูนย์ และนัดที่ สอง ก็ทำได้เพียงเสมอกับปารากวัย สองต่อสอง ชนิดต้องตามตีเสมอในนาทีสุดท้ายเลยทีเดียวครับ โดยลูซิโอก็บอกว่าตอนนี้เขาก็พยายามกระตุ้นรุ่นน้องๆในทีมครับให้กลับมามุ่งมั่นในเกมนัดสุดท้ายที่จะพบกับเอกวาดอร์ ซึ่งเขามองแล้วว่าบราซิลนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ และน่าจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศเป็น สาม สมัยติดต่อกันครับ
Ninguém está feliz com os três resultados, ninguém está
สำหรับบราซิลนั้น แข่ง สองนัดมีเพียง สอง คะแนนจะเตะ
tá contente com isso. A gente sabe que
กับเอกวาดอร์ในวัน
pela qualidade que tem esse grupo, a gente tem que, que demonstrar muito mais, mas com,
ที่สิบสามกรกฎาคมนี้ตามเวลา ท้องถิ่นครับส่วนอีกคู่ในกลุ่มบี
com mais seriedade, com mais comprometimento com,
ปารากวัยก็ จะพบกับเวเนซุเอลาทีมจ่าฝูง ซึ่งมีสี่คะแนนครับ
com, com a camisa da seleção brasileira.